เดี๋ยววันนี้มาเก็บไหมแบบนี้กันนะคะ ยุ่งยากมาตั้งนาน ลงทุนหนึ่งร้อยบาท กับแก้วถัง ไซส์เจ็ดร้อยซีซี ใช้ฝาเรียบนะคะ ใช้ฝาเรียบ เราก็จะใช้อะไรก็ได้ที่แหลมๆ อันนี้ด้านนอก อันนี้ด้านในนะคะ จิ้มไปตรงกลาง เสร็จแล้วมันจะเป็นนูนๆอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวไหมเราจะขาด แล้วก็ใช้ใบคัตเตอร์ อ่ะ อันนี้ด้ามป้าหาไม่เจอ ใช้ใบคัตเตอร์ตัด งอนิดนึงได้ตัดง่ายๆนะคะ เขาก็จะเรียบๆแล้วขนาดเจ็ดร้อยซีซีนะคะ พอดีแล้ว เวลาใช้ก็นี่ดึงอ่ะ